สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่เส้นทางระหว่างหมู่บ้านนะครับจากทางถนนใหญ่ มาจากอำเภอราษีไศลนะครับที่ไปยางชุมน้อยนะครับเป็นหมู่บ้านท่าตำบลส้มป่อยอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษ จะพามาชมบรรยากาศ ต้นไม้นะครับหรือว่าต้นน่าจะเป็นต้นชาดนะครับนี่ครับ กับ ความสวยงามนะครับที่เหมือนจะ เป็นภาพ โบราณนะครับที่ยังเหลือเยอะอยู่นะครับเป็นป่านะครับ เรียกว่าทุ่งนาป่าเก่าหลายต้นแล้วก็ต้นใหญ่ด้วยวันนั้นที่ผมไปถ่ายอำเภอวังหินก็ มันมีแต่ต้นเล็กแต่ว่าอันนี้คือใหญ่เลยนะครับ ต้น ต้นศาสตร์ต้นบานท่าอื่นต้นศาสตร์ครับผม นี่ครับ คล้ายๆต้นสะแบงนะครับ บรรยากาศ สองฝั่งก็เป็นเต็มไปด้วย ป่าชาดนะครับ โอ้คันนานะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็มีนะครับนี่ สวยเลยแล้วก็เป็น ยังเยอะอยู่นะครับก็ยังเห็นความเป็นเหมือนกับทุ่งนารุ่นเก่าอยู่นะครับแต่ว่าคันนาก็ ม่างออกไว้แล้วครับเป็นเป็นคันใหญ่แต่ก่อนคันนามันจะทีๆนะสมัยไถควายทีนี้ก็เป็นนาหลงนาหลงไปแล้วครับนี่ ป่าชาดนะครับงามๆเลยนะครับ แล้วเราต้นใหญ่ด้วยนะครับอายุน่าจะเกินร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เส้นทางก็สวยนะครับเส้นทาง ลาดยางอย่างเรียบแล้วก็มีแสงสว่างนะครับไฟแสงสว่างเป็นโซลาร์เซลล์ด้านบนนะครับ อู้ป้าคือสิหลายครับมีชาวบ้านมาตรงป้าไว้นำ นี่ น้ำกำลังมานะครับ น้ำกำลัง ฝนกำลังมาต่อเนื่องกัน สามสี่ วันเขางามเลยครับบ้าน บ้านทาเนาะครับนี่ต้นศาสตร์นะครับ โอ้ป่าศาสตร์ อยู่ใกล้มูลนะครับเนี่ย มูลอำเภอราษีไศลนะครับฝั่งนู้นคือ ทางระหว่างเข้าบ้านนะครับ นี่ครับคือบรรยากาศ ความเรียบง่ายแล้วก็ความ เงียบสงบดีนะครับตรงนี้นะครับเห็นแต่ได้ยินแต่เสียงป่าบ่อนครับมันก็ใกล้ถนนใหญ่เนาะอยู่นี่นะครับ นี่ ปากท่อแล้วก็มีปลาเล็กปลาน้อยมา มาหวายอยู่ครับโอ้มีปลาใหญ่อยู่เลยครับนี่ อืม ครับเขางามนะครับคุณ ทางเขาหมู่บ้านเพิ่นนะครับ กับบรรยากาศ ทุ่งนาเหมือนกับสมัยโบราณนะ นะครับใบมันนี่ผมไม่แน่ใจว่า ผมเคยเห็นในตลาดกกบะเกลือเนาะเพิ่นเพิ่นเอาไปห่อข้าวเหนียวอยู่เลยครับบางคนก็บอกว่าห่อข้าวหมากได้นะครับ นี่ สมัยก่อนแอมฝาเฮือนบ่แน่ใจว่าใส่ใบนี่บ่นะครับ ใบชาดนี่นะนะครับฝา ใบตองแต่ก่อนอู้นี่ปลาครับ ปลาเล็กปลาน้อยนะครับกับธรรมชาติที่อำเภอราศีจังหวัดศรีสะเกษนะครับเนี่ยงามครับ ต้นชาดไม่มี รถสัญจรเท่าไหร่น่าจะประหมู่บ้านหมู่บ้านที่มีเชื่อมไปบ่หลายนะเพราะว่าเป็นหมู่บ้านริมมูลนะครับก็เลยรถบ่ค่อยหลาย นี่ครับโล่งๆเลยครับเส้นทาง ทางเข้าบ้านนะครับเห็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่ อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่ทางไปบ้านเพิ่น ประมาณกิโลกว่าๆเนาะจากถนนเส้นหลักมานะครับกับบรรยากาศเช้านี้ที่อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษขอบพระคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
บ่าวบ้านโนนส่งข่าวมา คิดฮอดเด้อสาวนิดบ้านโดดเฮ็ดงานหนักบ่ลาดพอส่งข้อความตาลอดฝนตกก็คิดฮอดเจ้ากลางทุ่งนาคิดฮอดอยู่ฮอดมือเฮ็ดบุญบ้านเจ้า ขอให้นิดว่าลืมบ่าวเด้อ อายคิดฮอดสาวนิดบ้านโดดอายส่งข่าวฮอดเธอเด้อ วันที่เหงา ก็คิดฮอดเธอ สาวนิดเอ๋ยอย่าลืมบ่าวบ้านนี้ เสียงใจอายดัง